โอเคนะ สบายดีทุกคน สบายดีเนาะ มิตรดักแฟน YouTube ของเรา พบกับอันบ่าวศิษนะคนเก่าคนเดิมเนาะ เออ บัดนี้ พาพี่พาน้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ อือ ที่บ้านของเรา ตะเว็นอ่ะเราก็กำลัง สิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ พาพี่พาน้อง ไปอันนั้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปยามเพียกยามล้านพี่น้องเอ้ย อืม ยามมอง อืม ล้านเราก็สิใส่ลืมไปเนาะ ไปใส่ไปใส่ล้าน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปอันยามมองที่เราอันนั้นไว้ ที่เราใส่ไว้เมื่อวานนี้ แล้วก็ เบ็ดเราเนาะ เบ็ดเพียก จักสิโชคสิหมานได้บ่ดอกอะ น้ำนี่ รู้สึกว่าน้ำบกแรงพี่น้องเอ้ย ปกติน้ำน้ำมันขึ้นน้ำมันมาก แต่ว่าตอนนี้น้ำมันบกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเป็นว่า มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิโชคสิหมานส่ำใดนั่นให้พี่น้องติดตามนำกัน พาพี่พาน้องไปยามอันมองเบิ่ง เออ ยามมองยามเบ็ด ฮะ อ๋อเพิ่นสิมา เบิ่งอัน เบ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวเราสิพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศโดย โดยรอบเนาะ โอ้พุ่น ตะเว็นเราก็สิ ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม ตะเว็นเราก็สิขึ้นงามหลายพี่น้องเอ้ย ฝั่งนั้นเราแนมเห็นน่ะมันเป็น ภูเด้อพี่น้องเด้อ อืม เป็นภูภูเขา และอยู่ทางฝั่งโน้นพุ่นอยู่ทางไกลๆ บรรยากาศดีหลายมื้อนี้บรรยากาศสุดยอดดีๆเนาะ ท้องฟ้าก็ สดใสอยู่พี่น้องเอ้ย เออ เห็นบ่ งามหลายงามหลายอ่ะไปพ้อกันอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย บ่อนยามเบ็ดยามมองพุ่นเด้อ ฮะเจ้าสิสิโตนติบาดหั่นฮะเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลงปามขึ้นนี่ มันแต่ขึ้นนี่ขึ้นลงมาใส่วะ ทั้งเจ้า
เออ
โอ้ยผมไม่ขี่เกียร์คนเจ็บ
โอ้นี่ยามเดี๋ยวพี่น้องปองไปเอ้ยนี่บ่บ่ถือหลายพี่น้องเอ้ยนี่หัวหนึ่งเก้าโตสิบโตสิบกว่าโตเนาะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ถือบ่อีจัง
มื้อนี้มันอยาก รูปๆในจักหน่อยหนึ่งพี่พี่น้องเอ้ยโอ้พี่พี่
ถือบ่อีจัง
พี่พี่พี่น้องเอ้ยพี่ ลายซ้ายพี่น้องเอ้ย โอ้สมันจะกระเดือดสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมองหัวนี่มันมองหัวยาวแล้วพี่น้องเนาะโอ้ ปลามองปลามองพี่น้องเอ้ย ถือหลายดีพุ่น อู้ คักคักคักพี่น้องเอ้ยสามสิบปด
อืมแล้วเรานี่
มองหัวนี่ถือหลายหัวมันก็ยาวเนี่ย นี่ตัวปลาตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้ขี้ได้เด้อปลานี่ เห็นบ่พี่น้อง ปลาใหม่ๆใหม่ๆงามๆงามๆโอ้พี่น้องเอ้ย คัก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  นี่ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย หลายสมควร หลายสมควรหลายสมควร
นี่หน่อยสมควร
อืม ทางนี้ก็หลายอยู่ทางนี้อืม ยังหันปลาลาดบ่ฮะ ยอลาดบ่
เอ๊ะใส่อะไรนี่คงบ่ได้เอาบ่ได้เอาเมื่อตัวนี้
โอ้มายามลานบ่ได้ใส่ไว้
อ่าหาว่าซั่น หาหาเอาเอาซื้อหม้อหรือว่า มื้อนี้จะซื้อหม้อหัวหนึ่งอะ ได้ก็ได้เด้อ
อ่ะซ้ำแล้วซ้ำทั่วพี่น้องเอ้ยตะเวนผู้ดีอันขึ้นซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ อืม เจ็ดโมงเช้า สิได้พี่น้องเอ้ยการทำมาหากินอืม ทำมาหากินของวิถีชีวิตคน Laohero อืมใส่เบ็ดใส่มอง ตึกแฮตึกสอนไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปนำแม่น้ำลำของ บ่อนเลี้ยงชีวิตของ คนอยู่แคมน้ำแคมในจั่งซี้แหล้ว หากินนำน้ำ ของนำหยังไปพี่น้องเอ้ย บ่พอสิได้ซื้อได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยปลานี่มีตั้งแต่ เออเอาไว้กิน ไว้กินเราเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาปูหาปลาก็ได้พอได้กิน โอ้ ต้นน้ำแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อากาศหนาวปานหยัง บ่ต้นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเออ ก็แนวว่าใส่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็ใครอยู่หม่องนี้เนาะ
ใส่มอง เพิ่นมุดใส่ด้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยังอีกหลังหนึ่งเนาะ ใส่มองนี่ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเออใส่ด้านนี่ยามแล้วก็สอกใส่คู่ไปเด้อเออ ใส่มองนี่ยามแล้วมันปลดอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาในการปลดอีกเล็กน้อยอืม คันถือเคอะหลายก็ปลดโดนพี่น้องเอ้ย เออ อันนี้ถือแต่ปลาบ่กอขี้เหอะขึ้นมาก็บ่ได้ปลดโดนปานใดนี่ ปลาก็โตงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ อืมโตใหญ่โตใหญ่ แต่ว่าปลามองว่านี่แฮงสิงามกว่าพี่น้องเอ้ยนี่มีแต่ปลาโตใหญ่ ใหญ่ๆ ปลาถึกมองเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่แหละปลาถึกมองเป็นแนวนี้ ปลาถึกมองปลาถึกมอง สมควรอยู่เนาะส่ำนี้เนาะอืมพอได้โพสต์อยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่มองอยู่เรื่อยมันเดี่ยวบ่
หือ
มองอยู่เรื่อยมันเดี่ยวบ่
โพสต์บ่โพสต์เด้อเว้ย คือมาเทิงเรือนเทิงพุ่นก็ยากลำบาก โพสต์ปลาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ให้ในด่างมาก สีสีนะอืม มาเดี๋ยวนับเด้อเรียกตัว
ที่นับโตอยู่ฮะนี่พี่น้องเอ้ยเอามาก็มาย่างขึ้นแบบนี้ ยืนโพสต์บัดนี้
สู้
เจ้าแล้วไปกลัว เบิ่งก็ฮู้เนาะ นี่วิธีการพี่น้องเอ้ยหอยต้องแนงไว้ โพสต์บาดนี่อืม
โอ้โหถือเนาะถือขึ้นสุดแค่ที่เนาะชุดพยายามมาขึ้นเนาะ
อืม
โอ้เห็น
บางช่วงหนึงนี่ถึกกว่านี้พี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนั้นอันบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งถึกหลายกว่านี้ว่าซั่นซะ